พ่อเลี้ยงหื่นย่ำยีเด็กชายสองพี่น้องผวาหนักไม่กล้าอยู่บ้านต้องออกเร่ร่อนวันที่ 23 เมษายน 2566 13:36 น.ข่าวสดร้องปวีณาช่วยหนูน้อยสองพี่น้องถูกพ่อเลี้ยงหื่นย่ำยีสุดผวาไม่กล้าอยู่บ้านต้องออกเร่ร่อนช่วงแม่ไม่อยู่แชร์โดนกระทำหลายครั้งด้านตำรวจบุกรวบทันทีวันที่ 23 เมษายน 2566 พลเมืองดีขอความช่วยเหลือมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีแจ้งว่าเด็กชายสองพี่น้องอายุ 10 ขวบกับ 7 ขวบ ทั้งคู่เป็นลูกครึ่งไทยเมียนมา โดยแม่เป็นเมียนมาพ่อเป็นคนไทยเสียชีวิตแล้ว โดยสองพี่น้องถูกพ่อเลี้ยงชาวเมียนมาอายุ 30 ปีกระทำชำเรามาหลายครั้งเคยบอกเรื่องนี้กับแม่แล้วพ่อแม่ไปต่อว่าพ่อเลี้ยงเด็กสองคนก็ถูกพ่อเลี้ยงทุบตีอย่างหนักและยังถูกกระทำเรื่อยมาจนเด็กไม่กล้าไปบอกแม่อีก ร้องปวีณาช่วยหนูน้อยสองพี่น้องถูกพ่อเลี้ยงหื่นย่ำยีสุดผวาไม่กล้าอยู่บ้านต้องออกเร่ร่อนช่วงแม่ไม่อยู่ทุกวันนี้เวลาที่แม่ไม่อยู่บ้านสองคนพี่น้องกลัวจะถูกพ่อเลี้ยงกระทำอีก จึงได้ออกมาเร่ร่อนอยู่นอกบ้านและคอยหลบหน้าพ่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ไม่รู้จะหลบได้นานแค่ไหนขอมูลนิธิปวีณาช่วยเหลือเด็กสองพี่น้องคู่นี้ด้วยหลังรับเรื่องมูลนิธิปวีณาได้ประสานพันตำรวจเอกนนท์ ภักดีพันธ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรดำเนินสะดวกและนางสาวสุภลักษณ์ภาระหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดราชบุรีส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กลงพื้นที่บ้านช่วยเด็กชายสองพี่น้องทันที พร้อมสอบข้อเท็จจริงและพาแม่เด็กเข้าแจ้งความเอาผิดกับพ่อเลี้ยง โดยเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กได้พาเด็กทั้งคู่ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลพร้อมรับเข้าคุ้มครองสวัสดิภาพตามพรบคุ้มครองเด็ก ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวพ่อเลี้ยงไปตรวจปัสสาวะพบสารเสพติดจึงแจ้งข้อหาเสพยาบ้าก่อนคุมตัวไปฝากขังศาล ทั้งนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างรอผลตรวจร่างกายและสอบสหวิชาชีพเด็กทั้งสอง ก่อนจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมโดยมูลนิธิปวีณาจะติดตามการช่วยเหลือสองพี่น้องร่วมกับพม.ต่อไป